โอเคแบบกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ ก็ในวันนี้เราก็จะมาลงแรงจัดดับอีกแล้วนะครับผมสู่มาสเตอร์อีกแล้วนะครับ นะก็ในวันนี้เราก็จะมาแปลกหน่อยก็เราจะมาลง 4-1 ดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะ ก็มีเสียงอะไรเข้ามาก็ขอโทษขออภัยมาอย่างณที่นี้ด้วยนะครับผมนะ ก็ก่อนไปดูชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับ นะ ก็ไปดูเลยว่าจะเป็นยังไงครับ skill ก็ตามนี้นะครับ ไปเลยครับผมไป มาดูกันว่าจะไหวชิวหรือเปล่านะครับผมนะฮะ ไปเลย เจอกันในเกมเลยดีกว่าไป
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเคก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมนะก็มาดูกัน เลยว่าจะเป็นยังไง เราลงฝั่งนี้ดีกว่าครับฝั่งนี้มีคนไปเยอะละนะ เราเล่นแบบ ค่อยๆดีกว่านะครับรีบไปเดี๋ยวตายนะ เพราะว่าเรามาหนึ่งเขามาสี่ตัวครับผมนะฮะ โดนลุมยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้วนะ ก็เลยคลิปนี้ก็ผมจะพยายามแบบ safe หน่อยแล้วกันนะครับผมนะฮะ มาดูกันว่าจะบวกหรือเปล่าสำหรับเกมนี้นะครับไป เก็บของฟาร์มของก่อนนะครับผมช่วงแรกๆเหมือนเดิมเลยนะฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มีอีก200แล้วได้300นะ เก็บของเก็บของ นะเก็บของเก็บของ ว่าวูดแพ็คเกอร์นี่ดีสุดละ ฟาร์มชิวๆครับผมนะ ผมว่าเราพยายามเล่นไกลมันจะดีกว่าหรือเปล่าอันนี้ก็ น่าจะใช่ประมาณนั้นนะครับนะ <laughs> เก็บของครับผมนะ เก็บไปเลย ยาวๆครับผมยาวๆ เก็บของกันยาวๆเลยทีนี้ กาฟาร์มาครับ ไปดีกว่าเปิดกล่องครับผมเอาเหรียญ300ไปไปไป โอ้โห ก็ได้อยู่นะ เอา200มาเปลี่ยนเป็นเหรียญ300แถมได้ อะไรมาตั้งมากมายฮะ ถ้าได้ยินเสียงฝนตกก็ขอโทษด้วยนะครับผมนะพอดีผมอ่านแล้วฝนมันตกครับผมนะ ก็ นั่นแหละครับนะ ฝนตก เสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับนะพี่ เพื่อนๆหนูๆนะครับ ยาไม่ต้องขนาดไหนก็ได้นะครับ ประมาณ 7-8 กล่องก็พอละนะ ไม่ต้องเอาเยอะนะ และระเบิดมาด้วย เราต้องใช้นกในการกระโดดเร็วนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นนี่คือจบนะ กระโดดช้าไม่ได้ ใช่ยังไม่มีคนมาแล้วก็ ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะ มันมีจับสะอ๋อ4-1คือเราจะพยายาม ไม่บู๊มากแล้วกัน ค่อยๆเล่นไป เพราะแบบแรงสูงด้วยมันตึงด้วยครับนะ แล้วก็พยายามเซฟแต้มด้วยนะครับผมนะฮะ ไม่งั้นขึ้นมาสเตอร์นี่ไม่ได้แน่นอนซีซั่นนี้ เปลี่ยนมาเล่นสกาแล้วครับนะ ไม่มีของอะไรน่าทิ้งนะครับ ต้องตาดีด้วยนะเนี่ย พี่ สโคป4โอ้โหทองเต็มเลย เกมนี้เราเล่นสกาดีกว่านะ แต่ฟ้าหมดก็ค่อยมาซื้อชิปทีเดียวนะครับ งั้นเจอสกานี่คือเสียดายชิปเลยนะ นี่เจอเหรียญอีกแล้ว เหรียญเยอะโคตร สิ่งที่จะเป็นตอนนี้คือ เก็บเสียง
ไปตรงนั้น
นะ เราต้องมีเก็บเสียงด้วยเพราะว่า ศัตรูจะได้ไม่รู้อะไรล่ะไม่รู้ทิศทางในการยิงของเรานะครับ ไม่รู้จุดของเรานั่นเองนะครับ นะ แล้วอร่อยทีละตัวเอา แผนคือแบบนั้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นไปตามแผนที่เราพูดหรือเปล่า <laughs> ก็มาดูอีกแล้วกันนะครับนะ นั่นครับมีตัวอยู่ตรงนั้นนะ เขาพยายามไปชุบเพื่อนของเขาอยู่นะครับ แต่เราก็ ดูตรงนี้หรอ เราต้องเอาของฟรีด้วย โอเค ครบครับต่อไปคือลูกซองนะ ปล่อยเขาก่อนแล้วนะ ไม่รีบไม่รีบ เราไม่ค่อยรีบนะครับ กด skill นิดหน่อยนะครับ แล้วปืนอะไรแดงๆวะน่ะ โอเคเจอสกา เจอสกาฮะ เหลือจะเชื่อ มี VSS ด้วยวะเราไม่เล่นดีกว่านะครับ เกมนี้ เรายังไม่ได้ลูกซองที่เราต้องการเลยตอนนี้นะ เราต้องพยายามหาไปเรื่อยๆ ปล่อยโดนเช็คคนนะครับ นะ นี่ของหายแล้วน่าจะ มีคนมาฟาร์มไปแล้วล่ะนะ โอเคครับ ก็ยังไม่เจอคนนะ ปล่อยโดนเช็คด้วยนะครับ เกมนี้คือ <laughs> ต้องเอาดีๆเลยอะนะ พลาดนิดเดียวคือจบ จบเลย นี่ไงอย่างเช่นนี่นะ เหยียบกับระเบิดเนี่ย รีบไปหน่อย โดนเลย เดี๋ยวแม่งก็จะมาอีกนะครับ <laughs> ซองยาวหายากเกินพี่ โอ้โห ไม่เจอซองยาวเลยว่ะ เอาไงดีอ่ะคนดู มันไม่เจอซองยาวเลย โอ้ แล้ววงทางนี้ด้วยครับผม ก็มีตัวเปิดกันนะครับ แล้วก็เสือกนี่ ไปดูแป๊บว่ามีกี่ตัวนะครับ เปิดใครไปไม่ตายเลยเย็ดเข้ ค่อยๆเดินนะวะ เดินแรงไปมันไม่ดีนะครับ ไม่ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้คือพยายามเก็บคิวแรกก่อนนะครับ นี่ครับผมได้คิวแรกแล้วครับ โอเค ได้คิวแรกก็ เริ่มได้แต้มแล้วครับนะ ออกแบบ <laughs> ใจเย็นเข้าไว้นะครับ สายตาเราก็ตั้งใจดูด้วยนะครับนะ เราไม่ได้มาสอนนี่เรามาเล่นนะครับ ตรงนี้มีคนตายเยอะอยู่นะครับ ผมไม่เคยเล่นเซฟและขนาดนี้เลยนะเนี่ย เจ็ดคนนอกหมอก นี่คือคิวหนึ่งนี่ก็บุญแล้วนะ 4-1 อ่ะ มาอยู่มุมก่อนดีกว่านะ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น16 ตัว ไปไหนหมดวะ เหลือ14 คนแล้วนะครับผมนะฮะ จังหวะนี้ เหลือ16 คนเราไปเสียกทิมจังละพี่ ตึงไปไหม นะครับ นี่ครับผมได้คิวอีกคิวหนึ่งแล้วนะครับ อ้าวหาย โอเค
Double kill.
ให้มาเป็น2คิวแล้วนะจ๊ะ
Triple kill.
แต่อีกตัวนึงครับผม รอดักแล้ว ใจเย็นๆเลยนะครับจังหวะนี้นะฮะ ตายไปหนึ่งครับผม ปาระเบิดไปยัดเลยครับ อุ้ยไม่รอดครับผมตีหนึ่ง อุ้ยไม่ใช่ตีหนึ่งด้วยเฮ้ย ก็บวกอยู่นะครับบวก48เลยนะครับที่3ได้3คิวก็ ถือว่าได้อยู่นะครับผมนะฮะ ก็ไหวครับ <laughs> ไหวชื่ออะไรครับ3คิวนะฮะ โอเคก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะฮะ ก็มาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกัน